แกะกล่องชุดคอสเพลย์จ้า เป็นชุดยีดาริจากเกม ZzenlessZoneZero
นี่ค่ะ หืมกินปลาหมึกอยู่นะ <laughs> Oh my god ขอดูชุดก่อน อีนางที่อยู่ตรงเอวนะว้ายชี้หมดไฟ ดูดิ ว้ายอันนี้คือ ลักษณะเบาเบาเลย ตราสมอ something ชีเอาไว้ติดตรงนี้อันนี้เป็นยังไงจ้าก็ชีจะเอาไว้ติดประมาณตรงนี้ ไว้ติดที่ตูดตรงเอวกลางหลังอะมีสิ่งนี้ที่ติดเอาไว้ที่ตูดที่อู้อันนี้น่าติดอย่างนี้ สภาพค่อนข้างอ่อนแอ <laughs> มันไม่ใช่ผ้าหนังแต่เป็นผ้าแววๆก็จะมีเป็นโบ ในหมวกก็จะมีกิฟต์ แล้วก็อันนี้ก็จะมีจีมแปะมาให้ด้วยปอกข้อมือแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นสายคาดเอวส่วนอันนี้จะเป็นสายรัดขาฉันว่าสวยเลยฉันว่าสวยเลยคุณภาพผ้าฉันว่าเลิศฉันว่าเลิศเออเลิศด่าสวยสวยสวยชีมาเป็น one piece นะคะ และตรงนี้เอาไว้ติดหางหมึก และนี่คือหนวดหมึกค่ะเอาส่วนนี้แหละบล็อกเข้าไปตรงกลางหลังใช่ปะจะติดตรงชุด อย่างนี้เลยเจ๊เป็นค้อนของน้อง ก็คือเป็นท่อ พี วี ซี นะจ๊ะนี่คือความยาว อืมวิกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทราบว่าอะไร <laughs> รองเท้าชีเป็นอย่างนี้จะมี detail ตกแต่งสำหรับ total look ลุคนี้นะคะดูกับบอดี้ซันเป็นหมึกเป็นหมึกยิดาริ หรือจะเป็นหมึกเออร์ซูล่าแค่นี้แหละ ไปแล้ว